มานะคะ มาใช้คำอธิษฐานจิตสั่งจิตกันค่ะ เวลาเราจะขอพรเอาตามหลักพระพุทธศาสนาก่อนก็ได้นะคะ เราจะให้คำสั่งจิตเกี่ยวกับกฎแรงดูดนะคะเพื่อนๆนะคะ อธิษฐานจิต ขอผลบุญที่ข้าพเจ้าขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณหรือ ใช้คาถาปู่ท้าวเวสสุวรรณในครั้งนี้ หรือการช่วยคนในทุกช่องทางที่ข้าพเจ้ากำลังทำอยู่หรือทุกคนทำอะไรอยู่ก็แล้วแต่ให้อธิษฐานจิตโอ้ยดูน้ำเสียงครูวันนี้นะคะ เหมือนน้ำเสียงมีพลังมากๆเลยค่ะนะคะ ก็ขอให้บารมีนะคะ ของปู่ท้าวเวสสุวรรณนะ ช่วยให้ลูกมีแต่ความสุขความเจริญพ้นทุกข์มีปัจจัยเลี้ยงตัวเองไปยังพระนิพพานด้วยเธอสาธุสาธุขอให้เงินทอง ก้อนใหญ่หลั่งไหลมาด้วยเธอคุณอยากได้เงินเท่าไหร่ระบุค่ะขอให้ลูกได้เงิน ล้านต่อเดือนด้วยเธอแล้วก็ในระยะเวลาปีนี้ถึงปีหน้าขอให้ลูกได้ยอดขายหลักร้อยล้าน มีเงินเก็บเท่าไหร่นะคะครูก็ตั้งเป้าของครูเหมือนกันครูไม่บอกใครนะทุกคนเขียนเป้าหมายเลยค่ะนะอธิษฐานจิตส่วนตนได้เลยค่ะ คุณอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่คุณไปเขียนเป้าหมายเอาเองนะแล้วคุณตั้งจิตเข้ามาในจิตใต้สำนึกของทุกคนเลยนะคะว่าคุณอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่มันเป็นความลับที่ทุกคนต้องมีให้กับตัวเองและอย่าให้ใครรู้ว่าคุณอยากมีเงินเก็บเท่าไหร่นะคะ นะคุณก็ไปหาตั้งเป้าเอาเองแต่คุณอธิษฐานจิตอันเดียวกันครูกับทุกคนเป็นคนเดียวกันนะ แล้วให้ทุกคนความรู้สึกเนี่ยที่ครูพาทุกคนทำเนี่ยในการอธิษฐานเนี่ยให้รู้สึกว่าคุณได้รับกับผลบุญที่ครูพาทุกคนปฏิบัตินะคะ มนุษย์เราเนี่ยค่ะนะคะจะเล่าให้ฟังนะคะไม่ว่าทั้งมนุษย์และเทวดาที่ขอพรเทวดาก็แล้วแต่นะคะ เรามีการผิดพลาดในการทำธุรกิจได้ทุกคนค่ะนะแล้วก็ดีตัวเองขึ้นมานะสู่ที่สูงค่ะคือการใช้สติปัญญาในการไปหาอาชีพทำในการรีบทำคลิปทำคอนเทนต์ช่วยเหลือผู้คนค่ะนะอะไรที่เราเคยทำมาได้มันครูเนี่ยครูเคยขอพรปู่ท้าวเวสสุวรรณ และครูสวดมนต์ในสมุดธรรมะเล่มนี้ใช่ไหม ครูก็ได้ผลลัพธ์ค่ะครูออกไปขายของไม่มีไม่ได้เงินนะคะ เคยไม่มีเงินเหมือนกันค่ะนะคะเคยจนเป็นแบบว่าเฮ้ยที่ผ่านมาเนี่ยเรามีเงินก็หาเงินได้เยอะนะแต่เราอะเอาไปช่วยคนอื่นเรารักคนอื่นมากกว่าตัวเอง เราไม่ได้เก็บเงินเผื่อไว้ติดกระเป๋า ให้ตัวเองเยอะๆนะนึกถึงวันที่มันไม่มีค่ะนะคะ เวลาหาเงินได้เยอะเก็บให้ตัวเองบ้างนะ เอาเงินนั้นน่ะ มาให้ตัวเองบ้างมาดูแลตัวเองบ้างการบูชาเหรียญปู่ท้าวเวสสุวรรณนะคะนี่ค่ะเหรียญปู่นะก็เป็นการกลับมารักตัวเองนะคะ เป็นการที่คุณจะได้ทรัพย์จากปู่นะไปตลอดชีวิตของคุณค่ะถ้าคุณขอพรท่านไม่มี